อันนี้ อันนี้ต้มยังครับยายนะ
ต้มปลานิล
โอ้เป็นตาแซ่บ
แซ่บอยู่
ทุ่งนาบ้านเฮา
อืม
ครับ
ตรงหน้าบ้านเฮากระทะกระดำแน่ต้มเป็นตูมันจะกินหลายคนแซ่บแซ่บ
ต้มเป็นโต นี่คือกระทะอยู่ทงนาของแท้ครับ หูกับบ่ค่อยมีดอก
ไทยออกภาคทางน้าแล้ว
อันนี้คืออยู่นาโคกครับ
เขาแจ้งว่านักโคกเด็ดนะ
ครับ
อิหยัง
นักโคกเด็ดนะ
เดี๋ยวผมที่พาไปเบิ้งอันหมองนึงอาจเด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะบ่เคยเห็น นี่คือจาระแม
เออแต่ละแม่
<laughs> ซื้อแปลกๆนะดอก นี่จาระแมนี่ พวกเจ้าเคยเห็นบ่เอ่อนี่เป็นอ่าบ่องไว้น้ำปูน้ำปลาครับยามอ่ายามไปมาตรงไฮ่ตรงนาแล้วก็ เอาครกเอาน้ำปูน้ำปลามาไว้ทั้งนี้ครับนี่ก็จาระแมนี่ครับอืมอืมเป็นสิ่งที่หลายคนอาจบ่เคยเห็นก็ได้ครับ โอ้ ต้มปลาก็ใกล้สุกแล้ว
โอ้ยแซ่บแซ่บใกล้สุกแล้ว
เอาครับก็มากินต้มปลานิลครับ กับทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับม่วนเฮฮาครับมื้อนี้ก็ควรเข้าตาเด้อบัดนี้จะตักต้มปลานิลก่อน
สุกแล้วก็ตักออกไปสู้กันกิน
โอ้หอมเป็นตาแซ่บครับต้มปลานิลกินอยู่ตรงไร่ตรงนาเรา
มาใส่กันหอม
ครับ
เอาลูกไปครับแซ่บๆหน่อยลูกอะ
นี่คือหน้าตาของต้มปลานิลนะครับ <laughs> เป็นตาแซ่บ
ในบ้านกลางทุ่งอันเบิ่งดูอันแม่ลูกอ่อนยักยัก
อันอันนี้ตำยังก็ครับเนี่ย
อันตำสมบักฮุงจ้า
เอาคือมีบักทั่ว
อันใส่บักทั่วพ่อมันค่อยแซ่บค่อยนัว
โอ้
อืม
เป็นตะนัวอยู่ดอกใส่ปลาร้าสี่ห้าซ้อน
นัวใส่ปลาร้าอันนี้ปลาร้าต้มนะจ้า แต่กลางทุ่งแท้ต้องใส่ปลาร้าตอนน้ำ
อืมอันนี้ลูกซ้ายป่ะเนี่ย
นี่นี่นี่
อันนี้น้องสายจ้า
<laughs> สัมพอหน้าคือกัน <laughs> โอ้ท่าต่ำ
อู้จะตำแห้งเลยลูก
อืม
มันฟุ้ง
จานไหลบ่ล่ะ
มะเขือ
พี่น้องฟินนะ
ไหน
เอาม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 าตำตำ
นี่เพื่อนน้อยเบิ่งอาหารอีสานที่ใส่ใบตอง
แม่เดี๋ยวหนูจะตำเอง
อืม
เอาเบิ้งเบิ้งแม่เฮ็ดแป๊บเดียว
บรรยากาศใบตองเลย
แม่จะตำเองแม่แม่เป็นคน
จับช่วยกันเด้โอ้ซิมซิมซิมไก่แล้วแล้วปรุงเรียบร้อยแล้วเอา
ใกล้แล้วแล้วบ่ครับเนี่ย บาย
หมูกรอบ
ซิมซิมซิม
เอาตอนใหญ่ๆนะแม่
อืมเยี่ยม อืม
เยี่ยมแม่นบ่
อืมเยี่ยมแซ่บแห้งแซ่บแห้ง
โอ้ ผู้ล่ะน้องอยู่ทางหลังผู้ล่ะ
อืมน้องน้อยมีอีก
เอิ้นน้องมากินน้ำน่ะ
บ้านนี้ลูกโดก ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง
อีหลานคืออีสานอินดี้ดังก็ไม่มีเลย
เอาไป เอา ตำ เอาไปไปเอาไปละหางตองเขาอะ
มันเยอะหางตองคุณด้วย
ก็เกือบเจ้าของมาใส่ใส่เกือบแต่ก็ขาด
แม่ทำไมอันนี้เหลือไว้อ่ะ
เอาตำอีกโคกลูกหางตองมาไปไง
คราวนี้เป็นตาหนูกินบ้าง
เออเออเออซิมอีกต่างแซ่บ
นี่
อืมแซ่บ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 อีเหลีย
นี่เหรอเนี่ย
มันชื่อ
ใส่
นอนและโทระ
เออน่ะยายออก
โทระ
ครับตอนนี้ก็แนวอยู่ในกินของเขาก็เริ่มที่มาแล้วหลายขึ้นแล้ว
ฉันจะเก็บอาวุธไว้ในนี้
ต้มปลานิลกับตำมะกอ
เอาไปโบกมืออย่างนี้
นั่งลงบ้านน่ะสมสมเอาตัวมะเกาะแบ่งตัวแบ่งตัวมะเกาะไหม
โอ้ ต้มปลาจังไดมีฮอดบักโมแท้ตา
โอ้ของหวานของ
มี มีของหวานพร้อม
อันนี้หวานพร้อม
โอ้เป็นตาแซ่บเว้ย
หวานขาว
มาบัดนี้
อาหารแซ่บ
ตำส้มก็มีบ้านน่ะแซ่บนัว
อาหารอีสานแซ่บ
ตำส้มเอาไว้นี่นั่นก็คือ
พวกนี้สุดยอด
นะพอละแบ่งใส่อีกจานหนึงต่างหากเราก็จะใส่จานเดียวเลยไหม
อืมมาเด้อกินข้าวบ้านเนี่ยกินข้าวปลา
มา
มาเข้ามานั่งบัดนี้
อืมมามามา
เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยเอา เอาเย็นมานะ
นี่คือเอ่อเสน่ห์ของ
พอแล้วพอแล้วอย่ามาบีบอะไรใส่
อีสานบ้านเฮาครับ กินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา กินหลายๆคนครับมันจั่งแซ่บ
โอ้มันเผ็ดน้องไม่ต้องชิมหรอก
อ้าวอันนี้มีในไหม
มีครับมี
นี่
อันนี้ก็มีอีก
อ๋อไม่มี
ครกหนึงเพิ่มมาอีกครับนี่ตำมะกอคือกันบ่
อืม แต่
จ้า อันนี้เผ็ดแห้ง
พออันนี้ อันนี้เพชรอันนั้นธรรมดาเนี่ยบ่เพชร
โอ้อันนี้สำพอมันขาว
อืมนี่มาชงมาตาแบบอืม
เอาเขาลงมาอีกก็
มาตัวกับมีแล้วตำมาตัวไม่เอก
มาครับเชิญครับ